สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนชวนฝันจอยจี้ค่ะ สุพรรณก็แค่หน้าปากซอย อะไรคะ
ใครคะเนี่ยใครคะเนี่ย
ไม่ได้มาบ้านฉันเหรอคะ
ใช่ค่ะใครคะเนี่ยปิดหน้าหมดเลย
อ๋อ ขอโทษค่ะนึกว่ามาบ้านกู โอเคค่ะ
เปิดแม่เลย
ปีนเข้ามาเลยค่ะ ถ้าจะถ่ายก็ปีนมา <laughs> PM 2.5 ไงคะ ไม่รู้จะตื่นมาแต่งหน้าไหมแต่ตี 5กูงงมาก เรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวจะพาชมบ้านสวนนะคะ วันนี้เราก็ขึ้นมาบ้านสวนนะคะ นี่ บ้านสวนชวนฝันนานินาโนค่ะ ป้ายนี้มีประโยชน์นะ เพราะพี่เวลาเขามาส่งของหาบ้านไม่เจอก็เห็นป้ายปุ๊บอ่ะเขารู้แล้วบ้านนี้นะ นี่มาดูต้นเขาเรียกว่าอะไรนะทองอุไร นี่ออกดอกแล้ว3 ดอก เดี๋ยวต่อไปอนาคตตรงนี้ก็จะเป็นพุ่มสีเหลือง สวยนะจ๊ะ แก เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงผัก ผักแบบวันนี้ฉันจะเก็บผักไปกรุงเทพ เอาไปขายตลาดไทย แต่ว่าเดี๋ยวพาชมบรรยากาศบ้านสวนยามเช้า วันนี้กี่องศานะคะ ฮะ20 องศา แต่ไม่หนาวเลยเนาะ ไม่มีลมด้วยวันนี้ แต่ที่รู้คือในบ้านนะเปิดเข้าไปอ่ะนึกว่าคนเปิดแอร์ทิ้งไว้ เพราะว่าไอ้เหี้ยใครเปิดแอร์ทิ้งไว้ปะวะ หนักแบบเย็นมาก นี่ โอ้ยมาสูดอากาศที่ไม่ค่อยบริสุทธิ์อะวันนี้ <laughs> PM 2.5 <laughs> อ่ะเดี๋ยวฉันจะเดินไปตรงนู้นหน้าบ้าน แกอยู่กันตรงนี้จะได้เห็นความสวย แกดูต้นทองทองอุไรแล้วกู โซ่ทองคล้องใจ แต่น้องใบเริ่มเหลืองอะนะ น้องจะผัดใบใช่ปะ นี่ สวยมาก แล้ววันนี้เดี๋ยวมีต้นไม้มาลงอีก 2-3 ต้นกรุบๆบรรยากาศบ้านสวนชวนฝันค่ะ คิดถึงมาก นะ ลงกรุงเทพไปประมาณ3 วัน ใจจะขาดเหมือน3 ปีอะไปทางนี้เลยค่ะ ตัดกล้องไหมค่ะ นี่ กุหลาบเรา คือมันดีมากอะกุหลาบอันนี้มันคือกุหลาบพันธุ์อะไรอะรู้ไหม มันไกลแทบไม่เห็น สวยมากแล้วแบบดอกหอมมาก เป็นไรนะ เป็นไม้เลื้อยเหรอเนี้ย จริงเหรอ เราก็ต้องไปซื้อซุ้มให้นางเหรอหรือไง หรอ หอมมากแล้วนางแบบอึดถึกทนมากเฮ้ยบัวเรามันแตกแล้วนี่ใช่ปะ จากกอเล็กๆนี่มันกอใหญ่แล้วว่าแก แต่วันนี้น้องไม่บานนะ
ยังมันยังไม่โดนแดดไง
อ๋อมันจะบานตอนจนมันดูมะม่วงเรา มะม่วงอุ้ยลืมถ่ายชมพู่ให้ดูน้ำตาจะไหลกระลอกเอาไปกินหมดแล้วทุกคน มันก็ไม่เหลือแล้วไง
ออกมาดอกไงดอก
แกไม้ไผ่เราเหลือปะ เอามาค้ำหน่อยเดี๋ยวกูจะไม่ได้กินอีกมะม่วงมันเก็บได้ยังวันเนี้ย
ยัง
กลัวมันจะร่วงคลองไม่ใช่อะไรหรอก แล้วแมลงมันจะกินว่าเราคุมดีกว่าเนอะ
ใช่ถุงก็ได้ใส่ถุงก็เหลือ
หรอ อ้าวไม่คุมเดี๋ยวก็แมลงแดกอีก
แล้วแต่เนาะก็ได้
คุมเหอะกูเสียใจกับชมพู่ไปแล้วเนี่ย
เราจะไปทางไหนจะไปแพงผักหรือเปล่า
ไปทางนี้ก่อนผักเดี๋ยวค่อยไป EP หน้า ตัดไป100 EP นี่ ดูบรรยากาศริมคลอง เนี่ยอนาคตเดี๋ยวเราจะทำทึบตรงนี้แหละ ปิดเนาะเป็นกระจกเป็นอะไรอย่างงี้ดีกว่า เพราะ
ปิดแฟนเพิ่มนะ
ไม่ติดทำหาอะไรล่ะพัดลมก็ได้ นั่งกินข้าวเอง
เดี๋ยวร้อนถึงดีอ่ะเดี๋ยวก็ปิดเลิก
ไม่ติดไม่ติด ติดแค่พัดลมเพราะว่านั่งกินข้าวแบบว่าก็จะทำเป็นแบบบานเฟียสหรือว่าเป็นกระจกเป็นประตูเข้าทางนี้ อันนี้ก็เอาไว้เหมือนเดิม อันนี้ก็เอาไว้นั่งกินหมูกระทะริมคลองจะกั้นแค่อันนี้เป็นห้องเพราะว่ากลางคืนบางทีกินข้าวแมลง แล้วหน้าฝนเนี่ยมันก็จะสาดไง วางแผนไว้ก่อนรีบทำก่อนหน้าฝน อ่ะมาดูบรรยากาศริมคลองของเราบ้าง เดี๋ยว EP หน้าจะพาทุกคนไปดูแปลงผัก ผักเราก็คือแบบสวยงามมากนี่ชงโคอ่ะอุ้ยออกเริ่มมีดอกแล้ว โอ้ยของเราเริ่มมีดอกแล้วนะนี่มีดอกแล้วว่าอู้ วิวเฮ้ยยังไง
เห็นยังสีชมพู
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะเพิ่งเห็นน่ะ
นี่
ข้างบนข้างบน วิวใช่ใช่กระเด้ว
ดอกไม้ก่อนดอกไม้จะได้
ฮะ
ไม่ร่วงเต้นให้ดอกไม้ดูก่อน
เต้นให้ดอกไม้ดู
เราจัง
เช้าเช้าอยู่เดี๋ยวไม่มีแรงวันนี้ต้องถ่ายคอนเทนต์ให้คุณบี20,000คอนเทนต์ เดี๋ยวนั่งรอพี่มากอยู่ริมทะเลก่อน EP <laughs> ไหน <laughs> รอพี่มากเลย
น้ำตรงนี้จะไม่มีให้พายเรือแล้วนะ โดนดูดไปไว้บ้านคุณจอยหมดแล้วรดน้ำต้นไม้บ้านคุณจอยเดี๋ยวเขาก็ดูดลงมา
<laughs> ฮะ เดี๋ยวเขาปล่อยมา
ตัวนี้จะปั่นจักรยานไม่ได้แล้วนะ จักรยานน้ำไง
จักรยานน้ำ
เนี่ยเห็นวาวอะไรเนี่ยเห็นปะ
เขาปล่อยไอ้นี่ไงเดี๋ยวเขาก็ปล่อยมาเดี๋ยวรอบหน้ามานี่ขึ้นหลังคาแล้วบ้านน้ำอ่ะ
เพราะว่าต้นน้ำต้นไม้สวนบ้านสวนคุณจอย
และนี่ค่ะอนาคต <laughs> ไซเกาหลี หยอกพูดแล้วก็เจ็บใจ <laughs> ยังไงต้องมีเนาะไซเกาหลี ไม่เคยห้ามไอ้พวกเนี้ย มึงเตรียมเงินอย่างเดียวอะถ้ามึงจะคุยอะไรกับมันอะ เตรียมเงินไว้เลย ไม่เคยแบบยาเฮ้ยแม่มันจะแบบแม่คิดดูก่อนไหม
ให้หาปลาไหน
อาหารปลา นี่อาหารปลาเหรอคุณมองว่าคุณมองเป็นปุ๋ยตอนแรกนึกว่าปุ๋ย18
เผื่อเขามีคนให้แล้วนะมันร่วงหายไปแล้วนะ
เขาบอกว่าให้เอาไว้แล้วก็เดี๋ยวมันก็มา
ให้ประจำพื้นที่
มอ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  หรือว่าเราจะกั้นตรงนี้แล้วปล่อยปลาตรงนี้วะ ชะโดอีนี่ก็จะชะโดอย่างเดียวเลยอีเนี่ย มันจะมีเหรอชะโดอ่ะ
น้อยไปดิ
ชะโดไม่กลัวกลัวเจอนางเงือกไงกับผีเสื้อสมุทร
นี่ไงผีเสื้อสมุทร
<laughs> เนี่ยอันนี้คือครึ่งบกครึ่งน้ำ มอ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  มาเชียเห็นป่ะประมาณ
กันไว้ตรงเนี้ยกันไว้ตรงสะพาน
3,000ตัวปลาคาร์ฟกูหายวับ เออ กั้นยังไงก่อน เฮ้ยขอนั่งชิงช้าแป๊บนึง ให้มันจบๆไปเลยตรงนี้ทุกคนค่ะรอติดตาม EP หน้าโอ้โห กูจะบาปปะเนี่ยยายแมงมุม ถ้ากูนั่งปุ๊บ ไม่เอาอ่ะกลัวบาปแบบเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมอ่ะ
เราก็เป็นป้าคือ
นะนั่งตรงนี้แล้วกัน
แล้วคือทำมาให้ยายมาอยู่จะไม่นั่ง
มันจะทำใจไม่ได้เพราะว่าขนาดยุงทุกวันนี้ยังยอมให้มันกินเลือดเราเลยอ่ะ
หรอ
แล้วเวลายุงกัดก็นั่งสวดมนต์อ่ะ ให้น้องไปเองเพราะ
ไม่จบ
เฮ้ยมันครบ10 นาที8ละ อ่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยว EP หน้าเราจะพาทุกคนไปดูแปลงผักซึ่งตอนนี้เก็บผักไปขายตลาดโอ้โหตูดแฉะเลยอีดอก
อะไร
เปียกเลยตอนนี้ดู นั่งเลยนั่งเลยจบตรงนี้
เยี่ยวแตก
จบเลยตรงเนี้ย
เออ
โอเค
เดี๋ยวคอยดูหน้าทีมนะคะ
ทุกคนค่ะ EP หน้าเราจะพาทุกคนไปบุกแปลงผักนะคะซึ่งจะบอกว่าแปลงผักของเราเนี่ยโทรตลาดไทยเนี่ยจองแผงขาย5แผงรวด จะเอาคะน้ากวางตุ้งไปขาย โยโยจิกระดาวจิกระดาวนี่ความน่าเชื่อถือมันไม่เหลือเลยเนาะ
มันมีเหรอ
ทุกคนจ๋าเจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็นกู